สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับวันละ 4 รอบนะหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับครับเราก็มาเริ่มชมกันได้เลยนะครับเตรียมปากกาปากกาดินสอ ไว้จดนะครับที่สำคัญก็คือยาดมยาหม่องด้วยนะ <laughs> กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน <laughs> ยาดมยาหม่องกันไว้ก่อน ไม่ต้องถึงขนาดเอาจดเบอร์1669ไว้หรอก <laughs> แค่ยาดมยาหม่องก็พอแล้ว <laughs> ครับ เริ่มกันเลยนะครับคราวนี้นะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับหุ้นไทยบ่ายเด่นนะครับ สำหรับรอบเที่ยงก็เข้านะครับแต่ไปเน้นเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละ พอเน้นตัวหนึ่งมันจะมาตัวหนึ่งพอเน้นตัวหนึ่งมันจะมาตัวหนึ่งพอเน้นหมดมันไม่มาเลยประมาณนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ รอบเที่ยงให้อะไรอ่ะ1 2 3 4โอ้สุดยอดเลย ให้เน้นที่1กับ3คิดว่ามันต้องมาแน่ๆ3หรืออะไรเงี้ย มันมา2กับ4เลย สุดยอดไหม สุดยอดมาก2 4 8 7ชุดวินก็เข้า8 7ด้วยนะ ให้6 7 8 9อ่ะมาจาก7เลยแล้วก็2 4ด้วยโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยรอบเที่ยงนะอ้าวรอบบ่ายแล้วก็มาชมกันนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับเด่นบนนะตามนี้นะครับคราวนี้ อย่าลืมนะครับ เน้นตัวไหนมันไม่มามันจะมาตัวที่ไม่เน้นระวังนะรอบนี้เน้นที่9กับ0นะเนี่ย เน้นที่9กับ0รอง1นะคราวนี้คอยดูนะมันจะมาแบบไหนคราวนี้ ดักรอไว้เลยอันนี้คู่ของเขานะ คู่ของเขา4 5 6 7นี่ก็ไม่เบานะเนี่ยระวังให้ดีชุดวินนะรอบที่แล้วมา8 9เลยชุดวินนะ สุดยอดจริงๆจับคู่กันคราวนี้ ยาดมยาหม่องอย่าลืม 94 49 95 59 96 69 97 79นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ0 04 05 06 07นะครับไปกลับด้วยนะ ตัวรองอีกตัวก็คือ1นะครับอย่าลืมนะ1กับ2นะครับอย่าลืมอีกละ1กับ2 4 5 6 7นะครับชุดวินก็ตามนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูเราเน้นที่9นะ เน้นที่9นะครับมันจะมา9นะครับประมาณนี้เน้นที่9นะครับ ตามนี้นะครับหุ้นไทย ครับ บนเด่นบนนะใครกันล่างได้ก็กันไว้นะครับมันจะมาล่างด้วยนะ ประมาณนี้ เน้นที่9นะครับประมาณนี้901คู่กับ4567นะครับชุดวินด้วยนะเนี่ยนะ ชุดวินไปในตัวเลยนะครับเราเน้นที่9เราก็ดูสาย9นะครับเนี่ยนะระวังมันกินตับกันหลายรอบนี้มันจะหาทางหนีเราอีกนะ9119 92 29 93 94 9 90 09 9119อะไรเงี้ยคือกันไว้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้คือตัวรองเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งอ่ะได้กินแน่นอนสายรูดสายวิ่งนี่เน้นที่9นะครับ รอง0นะ กับตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือ1นั่นแหละประมาณนี้ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย ไม่ใช่หุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะครับตามนี้เลยนะครับ เน้นที่9นะเน้นที่9นะครับเน้นที่9นะครับ เน้นที่9ส่วน0เป็นตัวรองนะครับใครชอบ0ก็จัดไปใครชอบ1ก็จัดไปนะครับ ก็พบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับวันนี้วันจันทร์ วันแรกรอบแรกที่จะถ่ายทอดสดนะครับก็คือหุ้นไทยเย็นนะตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 ครับขอให้ทุกท่านโชคดีลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ